สวัสดีครับ มาพบกับช่องชาปุนก็แม่งนะครับ วันนี้เรามาเล่น มายคราฟเช่นเคยนะครับ มี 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 วันนี้เราจะมาเล่นเกมมายคราฟเอาชีวิตรอดอีกแล้วกันนะครับ นะ ก็เราจะมาเล่นตอนเที่ยงกัน ในเนื่องที่เราเรียนออนไลน์ไปเสร็จผมดูเนื้อนะครับ ก็จะมีวันนี้เราจะมาทำอะไรดีกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทำคลิปนะครับ พอดีว่างนะครับ การบ้านก็ออนไลน์อะไรทำเสร็จแล้วนะครับ ที่ว่าครูส่งแล้วก็เราก็ทำนะ โอเค เรามาเล่นกัน รู้สึกว่าเราอยากเลี้ยงสัตว์แต่ตอนนี้ไม้ไม่เพียงพอนะครับ อี พี นี้น่าจะต้องตัดไม้นะครับ ตอนนี้ไปเก็บของก่อน พืชก็ตอนนี้กำลังจะโตนะครับ เก็บของเลยนะครับ ตอนนี้ผมออกเดินทางแล้วนะครับ เอาอาหารไปด้วย นี่ เอาขวาน ขวานพวกนี้จะเอาไปตัดไม้นะครับ เพื่อเวลา อี พี หน้าเราจะทำคอกสัตว์นะครับ นะ คอกสัตว์ แต่ตอนนี้เรา รู้แล้วว่าเตรียมให้ครบไปก่อนนะครับ ดูอาหารอาหารหรือรู้สึกจะมีน้อย เอ้ยในนี้มีอยู่ นี่ ปิ้งย่าง ปิ้งไม่หมดนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปตัดไม้กันเลยนะครับ ต้องตัดไม้นะครับ นี่ การตัดไม้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพื่อเอาไปสิ่งก่อสร้างนะครับ รู้สึกสัตว์มาเยอะนะครับ เราน่าจะมีเชือกแล้วแหละ หรือว่าไม่มี ที่เราจะไปไฟกับพ่อบ้านน่ะเนี่ย ที่มาขายของข้างทางอะไร เออ พ่อบ้านมาขายของแล้วเราซื้อของแต่ว่าโอ้โหไม่มีตังค์สักบาทเลยเราฆ่าพ่อบ้านทิ้งแล้วก็ได้สู้มาด้วย สักวันเดี๋ยวผมหา เดี๋ยวผมเอาหมดไอ้นั้นออกดีกว่า มอนเตอร์เป็นเหมือนคนอะสัตว์อะไรเป็นคนอะเหมือนเป็ดนั้นอะเอา ดูแล้วมันไม่เหมือนอะไรเลย นะ ต้องการไม้เยอะนะครับ เราจะตามคอกสัตว์ คอกสัตว์คือเหมือนเราใช้ชีวิตแรกๆอะ ตอนนี้เรายังไม่ทำเลยนะครับ คลิปนี้ตั้งชื่อว่าตัดไม้เพื่อจะทำคอกสัตว์นะครับ โอเค ใครไม่ชอบ Minecraft บ้างครับ ผมเห็นมีคนใจดำรีไลท์อ่ะ กด กดไม่ชอบหนึ่งคนนะครับ ใครไม่ชอบ Minecraft เรา ถ้าไม่ชอบก็อย่าดูนะครับ เออ เวลาผมทำคลิปอะผมทำคลิปเกี่ยวกับ Minecraft เยอะที่สุดนะครับ ก็บอกแล้วว่าเกมอื่นไม่ทำ เกม Free Fire ผมก็ไม่ทำ ไม่อยากทำนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ของพังไปแล้ว ต้องการไม่เยอะ ไม่รู้เรามีหินหรือไม่นะครับ หิน บ้านใน พี ซี ผมก็เอาของมาหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงว่ายังเหลืออีก หรือขวานไม่มี เอาขวานไม่มีก็ทำไงดีล่ะครับ เอ้ยไม่ใช่หินดิ หินต้องการสามปึ๊บ มาสติ๊กสอง โอเค เท่านี้ก็คราฟได้แล้ว ปกติเวลาใครลงเหมืองนะครับ จะต้องเอา pickaxe ไปให้เยอะมากเลยนะครับ ถ้าเอาไปเยอะยิ่งดีนะครับ เพราะว่าถ้าว่านั้นต้องวนกลับมาอีกนะครับ แล้วก็มันมั่วหมดเลยนะครับ ต้นไม้ไม่โตต้องอยู่ระยะห่าง แล้วก็ตอนนี้เราไปตัดต้นไม้ดูสิ สัตว์มันเยอะมากอ่ะ เดี๋ยวฉันจะเอาแกไปเลี้ยงนะ แล้วก็ทำเป็นอาหาร แล้วก็ฉันจะเอาหมดนี้ออกแล้ว รู้สึกว่ามันเบื่อ ฉันจะใส่อันใหม่ ทุกต้นเลยผมจะเอา ตอนนี้เดี๋ยวมันดอกมาให้ รู้สึกมาครับนี้มันแหลกๆสักหน่อยนะ เออ แปลกๆเหมือนกันนี่ มือถือใหม่ไม่สมควรแหลก แต่แหลกของก๊อปนะครับ แต่ว่าน่าจะยังไม่แหลกอะไร ผมก็ใช้เล่นอะไรก็ใช้พื้นที่นิดเดียวเอง ผมก็โหลดที่ล้างพื้นที่มาแล้วนะครับ แอปจาก Play Store เอามาล้างให้ปลอดภัยสุดมือถือผม ซื้อมาถึงไม่ใช่ว่าพื้นที่เต็มแล้ว ไม่ถึงห้าล้านวัน ตรงนี้รู้สึกเหมือนเป็นเหมือง ให้มัน drop มาเองเลย มันค่อยๆ drop บ้านเราอย่าไปตัดก่อนนะครับต้นไม้ เรามาตัดบริเวณตรงนี้กันก่อน โอเค ปึ๊บ แกก็เอานะครับ ขอไปใช้ประโยชน์ เตียงนอนเพื่อนไม่ต้องทำให้แล้ว เพราะอะไรหรือ ช่วงโควิดเรานอนกันไม่ได้นะครับในไมน์คราฟเพื่อนไม่มาเล่นไงแล้วเราจะทำทำเพื่อนนะครับ ตอนนี้เราเตรียมไม้ไว้นะครับ เดี๋ยวผู้ชมดูด้วยนะครับว่ามีกี่ไม้แล้ว ดูไว้นะ ผมผู้ชมว่าผมเอามาอีก อ่ะ ตอนนี้ถึงเวลามืดแล้วนะครับ ไม้ขาวก็เอา บอกแล้วว่าเอาหมดป่า อ่ะ หกสิบแล้ว หกสามแล้วนะ โอเค เอา ได้มาเท่านี้ เดี๋ยวไปนอนกันก่อนนะครับ ก็เจอเช้าใหม่ มาเจอเช้าใหม่กันอีกวันแล้วผู้ชม ไป ไปตามภารกิจเดิมกัน มาหน่อยสิแก อืม รู้สึกเราจะบาปมากเลยนะครับ มาฆ่าสัตว์ในเกมเนี่ย ไม่รู้เราเชื่อไหมนะครับฆ่าสัตว์ในเกมฆ่าอะไรในเกมมันจะบาป น่าจะไม่เป็นหรอก เพราะสัตว์ในเกมมันก็เป็นสัตว์อะไรสัตว์เล่นๆน่ะ แต่เราฆ่าสัตว์เราก็คิดถึงสัตว์นะที่เราฆ่าไป โอเค ปึ๊บ แล้วก็ทีนี้เราก็รอให้มันดรอป แต่ว่าเห็นก็บอกว่าตีกับไม้สติ๊กเราจะได้เยอะอยู่ แต่ว่าไม่รู้อ่ะ ให้มันดรอป ให้มันทำงานไปเอง นะ นี่นะครับ เราได้ไม้ มาพอนี้นี้แล้ว นะครับ ไปดูกัน โอเค โอเค อืม ไปกันไปกัน ดูสิ งัวเยอะนี่นี่นี่ เป็นที่ปั๊มอาหารของเรา อย่างสบายนะครับ ได้เยอะพอสมควร โอเค เสียงรู้สึกเสียงวัวมาก่อนแล้วก็เสียงดาบอะไรไม่รู้ มา ป่องเราจะมาดูกัน เอาไม้ไว้ตรงนี้ อ่ะ ดูไว้นะครับ ดูนะครับ ต้องดูให้จบนะคลิปนี้ต้องดูให้จบ หกสิบสี่เห็นไหมดูไว้นะ หาว่าผมหยิบนะเอาเท่านี้ก็ คลิปนี้ก็พอสมควรลากันแล้วนะครับ เก็บข้าวสักหน่อยเอา โอเค คลิปนี้พอลากันก่อนนะครับ อย่าลืม กดไลค์นะครับถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับใครไม่ชอบดู Minecraft ก็ ให้มันไปดูเกม Free Fire เลยไปนะให้มันไปดูเกมเมอร์เลย ดูคลิปผมแล้วรีไลค์เลยนะครับอันนี้ผมไม่ค่อย บาดใจเท่าไหร่ดูแล้วต้องกดไลค์ด้วยนะครับผมขอเพียงเท่านี้ดูให้จบกดไลค์นะครับโอเคลาก่อนเย็นๆนี้ทำไมหนาวขนาดนี้